สวัสดีนะคะ นี่ก็เป็น วันที่3ที่เราได้ ทำอย่างจริงจัง ที่เราได้ของชิ้นนี้มาแล้วก็ได้มาประมาณ เดือนแล้วล่ะ แล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆลองกับเขาไป เริ่มแรกก็ฝึกพยุงตนเอง พยุงตนเองนะคะ การทรงตัวนี่แหละสำคัญที่สุด เราไม่เคยเล่นตัวนี้นะ ไม่เคยเล่นตัวนี้ ต้องรักษาสมดุลของตนเองให้ได้ อีกอันหนึ่งก็คือเราก็แก่แล้ว ช่วงนี้ปีนี้ก็อายุอยู่ที่ 67 ปีแล้ว เราก็ ระวังตรงนี้แหละตรงหัวเข่าของเรา หัวเข่าของเรานะคะ เนี่ยเข่าข้างนี้ ข้างขวานี่ มันก็เคยมีประวัติ สมัยที่เราเลี้ยงวัว เราก็โดน เชือกวัว มาพันที่ขาเราแล้ววัวเขาก็วิ่ง นะทำให้ขาของเราหลุด ก็มีปัญหา รักษามาหลายปี พยายามไม่ใช้แรงขา แต่ตอนนี้เป็น เราต้องใช้แรงขาของเรากดที่แป้นนี่ค่ะ ที่เราใช้เหยียบอยู่เนี่ย แล้วก็ค่อยๆทำ ถ้าไม่ทำก็ อยากออกกำลังกายเนาะ ขยับแข้งขยับขาหน่อย ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วที่หัวเข่า ปกติดี ปกติดีแล้ว เพียงแต่ว่าเราพยายาม ระวังเขา ไม่ใช้แรงให้มากนัก จะไม่ใช้แรงขา ตรงนี้มันจะเป็นที่ใช้ถีบสตาร์ทรถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะ หลังจากนั้นมาเราก็ กี่ปีแล้วล่ะ หลายปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่เรายังทำงานอยู่เนี่ย ก็เลี้ยงวัวนะคะ รถวัวลากขาหลังจากนั้นมา ก็ไม่ใช้ขาถีบเลย รถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้สตาร์ทมือเอา มีช่วงหนึ่งที่หายมาแล้วเราก็ลืมตัว ก็ไปถีบ สตาร์ทรถนะ มอเตอร์ไซค์นะ มันก็รู้สึกว่า ปวดเลย ขารู้สึกว่าหัวเข่าก็ว่าจะพลิกก็ได้ไปหาหมอ ก็พอดีมีหมอจับเส้นที่ทางฝั่งขอนแก่น แล้วก็ไป ก็หายมาแล้วนะ จากนั้นมาเราไม่ใช้หัวเข่าเลย ไม่ใช้เข่าไม่ใช้ขาข้างนี้ ไปไหนมาไหนก็เคลื่อนไหวช้าๆระวังตนเอง ก็เพราะนี่แหละ ปัญหาที่ขาเรานี่แหละ ปัญหาตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ พยายาม กระตุ้นเขาหน่อยกระตุ้น เสริมสร้าง กระดูกข้อต่อของเราแล้วก็ ระวังนะคะทำอะไรก็ระวัง พอมาใช้ตัวนี้เราก็รู้สึกว่าพอทำได้นะ ก็ทำได้อยู่ เราใช้เดินอยู่ที่ เอาแค่วันละ เราใช้วิธี นับก้าวนะคะนับก้าว 1 2 3แบบนี้ เราจะได้อยู่ที่ วันละ 109นี่ตอนนี้เหงื่อออกแล้ว แล้วก็มีหลายท่าอยู่ เราก็เพิ่งฝึก เพิ่งพยุงตนเองได้ อยู่ที่บนแป้นเหยียบนี่ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราทำได้ก็แสดงว่า คนอื่น ก็คงจะทำได้ ไม่ยุ่งยากนะคะไม่ยุ่งยาก ใช้ได้อยู่ ตอนนี้พุงของเรามันขึ้นแล้ว เนี่ยเป็นรอยเลย ไม่น่าดูเลย อยากลดพุง อยากหุ่นสวย <laughs> แก่แล้วก็ไม่ยอมหยุด อยากหุ่นดี เห็นสาวๆเขาหุ่นดี บางทีเราก็เห็น เพื่อนๆสวนะคะสวที่เขา รักการออกกำลังกาย เขาออกกำลังกาย หุ่นดีดี นั่นแหละคือแรงบันดาลใจ หุ่นดีเมื่อหุ่นดี ก็แสดงถึงสุขภาพดีด้วยนะ สุขภาพดีไม่มีโรคไม่มีภัย แรงบันดาลใจที่ดี อยากมีสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำเบาๆพอไปได้นะคะพอไปได้อยู่ หรือถ้าไม่นับก้าวเราก็ใช้วิธีการ เดินอยู่ที่20นาที เราทำประมาณนั้น20 นาที ได้นะคะ โอเค วันนี้เมื่อยแล้ว พบกันใหม่